อือหือ ตึกแบบนี้ อ่ะ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ในแมป แมป ที่ ชื่อว่า Roblox HQ นะครับ แต่ว่า เป็นแมปพังตึกนะครับ ตามผมมาได้เลย
ไปทางไหนครับ
ขึ้นตึก
ทางขึ้นอยู่นี่เหรอครับ ทำไมไม่มีบันได
เอ๊ะ อาวุธเรา แรงพอหรือยัง จะแรงพอมั้ง โอ้โห
ตกใส่หัวผมเลย
โอ้โห มันแรงขนาดนี้เลยเหรอปืน ระเบิดก็แรงกว่า แบบ แมท เจ้าแมท โดนระเบิดไปซะ
ลงทางนี้เหรอครับ
ใช่ครับ ตัวแมท ระเบิดไปแล้ว ตามผมมาได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด
มีทีวีด้วย
ทีวี มันระเบิดนะครับ
ทีวีพังซะงั้น เอ้า ตาย
ขึ้นไป โอ้โห โอ้โห พังขนาดนี้ โอ้โห โอ้ เดี๋ยวนะครับ ขึ้นไปข้างบน
ให้ขึ้นบันไดไปเหรอครับ ไปดาดฟ้าเหรอครับ
ไป ไป ข้างบนเลยนะครับ เดี๋ยวจะเกิดภัยพิบัติระเบิดขึ้นบนตึกนี้ ให้ไปดาดฟ้าด่วน เอ๊ะ ขึ้นไป ไปดาดฟ้าด่วน อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวยิงอะไรก่อนแป๊บหนึ่งนะ ยิง เอ๊ะ พังก่อน ไม่ต้องมี สะพาน ไม่ต้องมีสะพานไปที่ตึกเราแล้วนะครับ ตึก ตึกของคนอื่นเนี่ยไม่ต้องมีแล้วนะครับ อือฮึ ขึ้นไปข้างบนตึก อันนี้ เดี๋ยวให้คุณ ขึ้นขึ้นไปบนดาดฟ้าก่อน เดี๋ยวตึกมันจะถล่ม ถ้าเกิดตึกมันถล่มผมเนี่ย คุณต้องกระโดดลงมานะครับ
ครับ
อ่ะ ขึ้นไป เลยนะครับ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้อ่ะฮะ เดี๋ยวมันก็จะมีการถล่มตึกด้วย ให้คุณ ให้คุณอยู่รอดด้วยนะครับ ให้โชคดีไปเลยแล้วกัน ระเบิด ไป
โอ้ย เอาเอาลงมาลงมา เอาเอาเอา
ตึกมันถล่ม
โอ้ย ตกใจหมด
อือหือ
เรายังไม่ตาย
ตึก
เกาะดีๆเกาะดีๆ
อื้อหือ เป็นแบบพังตึก วางระเบิด
โอ้ ตาย ตายเลยโดนระเบิด
อื้อหือ เดี๋ยวผมจะให้คุณตามมา เก็บอาวุธไปก่อน แล้วก็มีแต่ไอเทมน้ำอ่ะ คุณจะกินน้ำไหม
กินได้คน
อื้อหือ แมปนี้ อื้อหือ ตึกของเราสงบสุขดีแล้ว เข้ามา ลงไปข้างล่างมี โอ้โห สำนักงาน Working กินน้ำ กินน้ำ
อืม
ตึกของเราปลอดภัยกว่าเดิมและนะคุณ แล้วนะคุณ
กินครับ บิลเดอร์แมน
บิลเดอร์แมน กินน้ำ อืม กินน้ำอร่อยมากนะครับ Builder Man Builder Man Builder Man คือหัวหน้าของเรา ขึ้นไปข้างบนตึกนี้ ยอดตึกนี้ไม่มีอะไร บนตึกคนนู้นเลย เออ เดี๋ยวผมไปที่ตึก นู้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนู้น จะมี การพังเพิ่มเสริมนะครับ นั่นก็คือบันได ตึกของคนอื่นนะครับ เดี๋ยวจะมีการเพิ่มเสริมนะครับ นั่นก็คือบันได ตึกของคนอื่น ดูตึก ตรงนั้นนะ จะมีอะไรพังอีกเพิ่มเสริม อือหือ เดี๋ยวนะ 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 ดูบันไดนู้น ดู อูดู นะ เดี๋ยวจะมีการระเบิดเพิ่มเสริม
อืม
โอ้โห น่าเล่นไหมครับแมปนี้
น่าเล่นครับ สนุกมากครับ
เป็นแมปพังตึก ผมตกน้ำ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ยังพังไม่หมดเลย
อือหือ ตึกของเรายังสงบดี แต่ว่าตึกของเพื่อนนี่ โอ้โห พังแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย